สวัสดีวันนี้จะมา ดูลูกอม
วันนี้มีขนมอะไรไหนชี้ดิมีสีอะไรบ้าง
สีส้ม
สีอะไรอีก
สีฟ้า สี ส้ม สี แดง สีเขียวแล้วก็อันนี้อีก
ไหน
อันนี้อีกรสสตรอเบอรี่ แกะเลย ก็เอามันรวม
ดาว
เออแกะรวมกัน มีสีอะไรบ้าง
ส้ม
ชอบไปแล้ว
ส้ม
ส้ม
ส้ม ส้ม ส้ม แม่
กลับมาได้
ส้ม ว้า ฟ้า
รวมกันแล้ว
แด
สีแดง
แดง
ดูชิมสีแดง
อ่าลองชิมดูอร่อยไหมรสอะไร
อืม
รสอะไร
สตรอเบอรี่
อ่าต่อไปสีอะไร
สีเขียว
รสอะไร
แด
แอปเปิ้ล
แด แด
สี
แด
เขียวยัง
สี
แดแด
สีฟ้า
สีฟ้า
รสอะไร
ไม่รู้ ไม่รู้จักรสอะไรเลย
เออ ครบยังสีแดงรสอะไรสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ก็ได้
ส้มรสอะไร เอาลูกขาวๆใหญ่ๆนะไหนดูซิหยิบมาให้ดูหน่อย ลองชิมดิมันเป็นรสชาติยังไง
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เอออร่อยไหม
ไม่อร่อย นี่มีอีกสอง
เออลองกินดูซิอันนั้นน่ะกินแบบไหน
กินไม่ออก
เปิดยัง อร่อยไหม รสชาติเป็นยังไง
เปรี้ยว
เปรี้ยว อ่ะอีกรสหนึ่งอีกรสหนึ่ง สีส้มนะเป็นยังไง สีส้มเป็นยังไง
เปรี้ยว
สีส้มเป็นยังไงชิมดูสิ เปรี้ยวไหม รสอะไรรสส้มไหม
ส้ม
กินใหญ่เลย เอา ฉีดเข้าไปอร่อยไหม
อร่อย
เจ๊
วันนี้ก็มีรีวิวแค่นี้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พี่ตังบ๊ายบายด้วย
ได้
อย่าลืมกดอะไร
กดกระดิ่ง
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย